ท็อปตอนฉันไปในเมืองฉันเจอบางอย่างที่เธออาจไม่ชอบ
แม่ปุ้ยครับ
แข็งเหมือนกระดาษแผ่น
พี่ปื้มมีนกบินจะไปหาแม่ปุ้ย
หรือว่านายจะหมายถึงข้อความในนั้นหรือเปล่า
นกอินทรีกัดหนูหนูแล
มันเป็นจาก จากเธอเนี่ย
้ว
ใช้ชื่อว่าเด็กอ้วนหลบหนี
เหยี่ยว
เหยี่ยว
เยี่ยวเหรอ
จับเหรอเยี่ยมไปเลยอะ
เหยี่ยวใหญ่กว่านกอินทรีอีก
เหยี่ยวภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรครับ
นี้ฉันชอบชื่อใหม่จังมีลูกได้ไหมเธอดีหรือเปล่า
เหยี่ยวก็ กินของเหยี่ยวก็ตัวใหญ่
เหยี่ยวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร E อะไร
ก็ดีนะ
Eagle
อยู่
อีกเกิด
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นแค่นิดเดียวเลยคิดว่าพูดถูกนะ
โอเค very nice นกจะบินไปไหนนะ
ดึงดูดความสนใจมาก
พี่
มังกรมาแล้ว
พี่ปื้มเขาอยากถ่ายวิดีโอให้แม่ปุ้ยดูครับ
ได้ไหม
มังกรมาแล้ว
สิตอนนี้เรามีเงินมากพอที่จะดำเนิน
เอามาพูดกับแม่ปุ้ยสิมาพูดหน้ากล้องกับแม่ปุ้ยสิว่าหนูได้อะไรบ้าง
อาจจะจริง ฉันกับ
ปื้มได้อะไรครับ
มังกรมันไม่มีปีก
ลำบากด้วย
แต่ตัวอื่นมันมีปีก
มังกร
เอาไปเพิ่มอีกหน่อยนะจะได้ซื้อแผนที่ของแคว้นไฟได้ด้วยไงเอางี้แล้วกันแผนที่โลกเลย
อยู่
ฉันชอบแผนที่โลกแพงๆ
แม่ปุ้ยชอบมังกรหรือว่า
เพราะงั้นประกาศจากนี้เป็นแค่ความลับระหว่างเราสองคนนะ
นกอินทรีครับถามแม่ปุ้ยสิ
เอาอันนี้ไปไว้ก่อนจ้ะ
เซิร์กอะอย่าบอกนะว่านายไปซื้อนกมา
ไม่ใช่นกธรรมดา
เอามีนกเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่นกส่งสารตอนนี้เราสามารถส่งสารได้ทั่วโลกแม้แต่ให้เกรน
เอาพูดกับแม่ปุ้ยสิลูก
แม่ปุ้ยอยู่ไหน
แม่ปุ้ยอยู่ในกล้องเนี่ยเร็ว
คงทำแบบนี้มั้ง
บอกว่า บอกว่าพี่ปื้มได้นกอินทรีมาใหม่
ในนกอินทรีมาใหม่
เห็นไหม
นกมันนกมันเดียว
มันเหี่ยว
อย่านะฮอกกี้ดื้อ
อืม